เดี๋ยวมันจะค่อยๆพาทุกๆคนไปสำรวจทีละอารยธรรม เริ่มจากแผ่นจารึกโบราณของชาวซูเมเรียน คือจะมีการบันทึกถึงเหล่าเทพที่เรียกว่าเหล่าอนุนากิ เป็นภาพแกะสลักแล้วก็จารึกที่ทำให้คนตีความว่าสิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์เลื้อยคลานบางทีเราก็จะเห็นว่ามีตัวเป็นคนแบบครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นงู แต่บางทีเราก็จะเห็นกลับกันว่ามีตัวเป็นคนนะเหมือนคนเลย แต่มีหัวเป็นงู เราย้ายกันมาอีกที่อีกฝั่งของฟากโลกกันหน่อยแล้วกัน แถบอินเดียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็โซนบ้านเราเนี่ยแหละ ทางนี้นะครับก็จะมีชาว reptilian ที่ถูกเรียกกันนะครับในโซนพื้นที่ว่านากาหรือว่านาคนั่นเอง อาศัยอยู่ใต้ดินหรือในบรรดาแบบแม่น้ำใหญ่ ซึ่งเราจะมีการเรียกอาณาจักรของพวกเขานะครับว่าเมืองบาดาล ตามตำนานของศาสนาพุทธเนี่ยเคยมีเรื่องเล่าของการบวชเป็นพระอยู่ว่าเคยมีพญานาคหรืองูที่แปลงกายมาเป็นคนเพื่อขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบวชให้ แต่สุดท้ายพอความแตกพระพุทธเจ้าก็เลยไปอธิบายกับพญานาคตนนั้นครับ ทำให้พญานาคเข้าใจ แล้วก็ออกจากการเป็นสมณสงฆ์โดยตัวเองโดยปริยาย หลังจากนั้นเวลาบวชก็เลยจะต้องมีการถามตอบครับระหว่างพระสงฆ์แล้วก็ผู้ที่จะมาบวชว่า มนุษย์โสสิที่แปลเป็นไทยนะครับได้ว่าเธอเป็นมนุษย์หรือเปล่า